สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด วันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด เรทเนี่ยภานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตล่าสุดมาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรท เรทถือว่าเป็นมุมมองของกูรูนะเขามองมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ไปในทิศทางไหน ส่วนมุมมองของหงแดงมองมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ไปในทิศทางใด วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิม ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งนะ เอฟ ซี คู่หนึ่งเนี่ยเจอกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ วันนี้ได้เดชยฤทธิ์ สอเดชดำรง วันนี้เจอกับศิลาชัยดาบชาญกองปราบ เดชยฤทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นดาวรุ่งจากตรังนะ ปีนี้ สิบห้า แล้ว ซ้อมอยู่สิงห์มาวิน ขณะที่ศิลาชัยดาบชาญกองปราบ สิบห้า เหมือนกัน ซ้อมอยู่ สอเดชพันธ์ มวยคู่นี้เป็นดาร์บี้แมตช์ของของนักสู้จากแดนใต้นะ คนหนึ่งตรังคนหนึ่งจากสงขลา อายุเท่ากันเลย สิบห้า ฟอร์มล่าสุดก็ใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่ เดชยฤทธิ์เนี่ยเป็นมวยขวานะ เอฟ ซี แข้งขวาหมัดขวาสรีระรูปร่างดี เข่าในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ด ขณะที่ศิลาชัยเนี่ยศิลาชัย ในเหนียวแน่น กระดูกมวยเบอร์มวยผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ เรทนะ เรทเปิดวันนี้เสมอศิลาชัย กูรูเกาจิ้งนะเขามองศิลาชัยว่าศิลาชัยหนึ่งกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่า ชื่อมาก่อน ดังมาก่อน ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ วันนี้กูรูเขามองว่าศิลาชัยดูว่า ได้เปรียบนิดๆ เสมอศิลาชัยนะ เอฟ ซี เรทเปิดเสมอศิลาชัย มุมมองของแดงมองว่าศิลาชัยนี่เก๋าเกมกว่า ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่า เบียดบทเบียดบทวันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นน้องอย่างเดชยฤทธิ์นะสอเดชดำรง เบียดเบียดเสมอ ศิลาชัยนะ เอฟ ซี เรทเปิดเสมอศิลาชัย มาที่คู่สอง คู่สองเนี่ย เพชรบางโทงสอเดชพันธ์วันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะขุนพลช้างบ้านลาด หนึ่งร้อยยี่สิบหก เพชรบางโทงสิบเจ็ดจากสงขลานะขณะที่ขุนพลนี่สิบแปดจากโคราช มวยคู่นี้เคยเจอกันมาเป็นเพชรบางโทงนะชนะคะแนน เรทเปิดนะเรทเปิดเพชรบางโทงต่อสิบเก้า กูรูเขามองว่าเพชรบางโทงเนี่ยซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ภายใต้การดูแลของเทพวารินเกียรติเพชรเสมอไหนปอชัยวัฒน์เทรนเนอร์บอลเหล่านี้คือเทรนเนอร์ สอเดชพันธ์เนี่ย ทีมสอเดชพันธ์เนี่ยก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ เอฟ ซี มุมมองของแดงมองว่าไประดับโลก การ train นะการฝึกซ้อมเนี่ยเข้มข้นขณะที่ ขุนพลเนี่ย ขุนพลเนี่ยซ้อมอยู่ช้างบ้านลาดโคราชนะ เป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกม มวยคู่นี้เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่แหละเพชรบางธงเนี่ย ขวาเปิดเกมอาวุธหนักแรง เข่าลอยสลับเข่าลอยดีศอกคม ขณะที่ขุนพลช้างบ้านลาดเนี่ย ซ้ายครบเครื่องหลากหลาย มวยคู่นี้เรทเปิดเพชรบางธงต่อสิบเก้ากูรูเกาจิ้งเขามองว่าเพชรบางธงเนี่ย สภาพความพร้อม การฟิตซ้อม ดูว่า มีความเชื่อมั่นมากกว่า มุมมองของแดงเหมือนกันมองว่า เพชรบางธงเนี่ยดูว่าครบเครื่องหลากหลาย อาวุธเยอะหนักแรงประเภทกระบือดื้อยานะ ตื้อท่าทรหดดีเยี่ยม มวยคู่นี้วันนี้ หงแดงชอบไปที่เพชรบางธง วันนี้จะย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งบางธงต่อเพชรบางธงต่อสิบเก้า เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่ รองคู่เอก รองคู่เอกเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอกับไกรทองพียูผ้าใบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เด่นพยัคฆ์เนี่ยยี่สิบสองจากสตูลขณะที่ไกรทองยี่สิบจากสุราษฎร์ธานี เลทเปิดเด่นพยัคฆ์ต่อ สองหนึ่ง มุมมองของหงแดงนะมองว่าเด่นพยัคฆ์เนี่ย ในเรื่องของระเบียบวินัย วุฒิภาวะ ขอบอกว่าเยี่ยมถือว่าเป็นรุ่นพี่นะของสายเกียรติเพชร ซ้อมอยู่เกียรติเพชรไปได้จากการดูแลของเทรนเนอร์แขก ส่วนไกรทองเนี่ยนักสู้จาก สุราษฎร์ธานีนะซ้อมอยู่ สอโชคมีชัยซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์แล้วก็มาทำน้ำหนักที่สอโชคมีชัย เป็นมวยอาวุธดีเหมือนกันนะ เอฟ ซี เป็นมวยอาวุธดีวินัยดีเยี่ยมเหมือนกัน แต่มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยผ่าน การผ่านมวยนะ มองว่าพยัคฆ์เนี่ยผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ อาวุธเยอะหลากหลายแต่ถ้าพูดถึงความหนักแรงเนี่ยไกรทองก็ ไม่ธรรมดา ไกรทองนี่ถือว่าเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมอาวุธหนักแรงอาวุธนี่คู่ต่อสู้โดนไม่ได้ หลับหล่นได้เหมือนกัน มวยคู่นี้ถ้าเกิดว่าเด่นพยัคฆ์ประมาท พลาดเผลอก็มีสิทธิ์โดนได้แต่นาทีนี้ผมบอกว่าเด่นพยัคฆ์นี่ครบเครื่องหลากหลาย อาวุธดีหัวใจดีวินัยเยี่ยมกูรูเกาจิ้งก็เลยให้ให้สถานการณ์ที่เด่นพยัคฆ์ได้เปรียบเยอะพอสมควรอัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะเด่นพยัคฆ์ต่อสองหนึ่งมุมมองของหงแดงมองว่า มองไปที่เด่นพยัคฆ์มองว่าน้องอาวุธดีอาวุธเยอะหลากหลาย วันนี้จะเฉือนชนะนักชกรุ่นน้องอย่างไกรทองพียูบ้าไปเบียดเบียด มาที่คู่เอกคู่เอกเคยเจอกันมา วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีวันนี้เจอกับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้ม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เคยเจอกันมาที่สุราษฎร์ธานีนะเป็นฤทธิเดชวันนั้นชนะ วุฒิกรยกสามนี่วุฒิกรเดินเข้าหานะ ไม่ใช่สิเป็นวุฒิเป็นฤทธิเดชเดินเข้าหานะฤทธิเดช ต่อยซ้ายศอกซ้าย วุฒิกรอึ้งอ่ะ อึ้งนิ่ง สุดท้ายนะสุดท้ายเป็นฤทธิเดชเบียดเฉือนชนะ วุฒิกรพยายามเดินเบียดไล่ยกสี่ยกห้าแต่ก็ไม่ทันสุดท้ายแพ้คะแนนลงมาวันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดเรทเปิดนะเสมอฤทธิเดช กูรูเขาจิ้งเขามองไปที่ฤทธิเดชซ้ายทางมวยดี เขามองไปที่ฤทธิเดชซ้ายทางมวยดีแต่มุมมองของแดงนะ มองว่าแผลกลางวันมีผลกับฤทธิเดชไหม มวยคู่นี้นะหงแดงมองว่าแผลกลางวันอาจจะมีผลกับฤทธิเดชส่วนเกมการชกของวุฒิกรนะ ชกช่องเจ็ดนี่แพ้ยาก นะวุฒิกรนี่ชกช่องเจ็ดแพ้ยาก มีอ่าเขาเขาเรียกว่ามีเคสปาฏิหาริย์ยกสี่ยกห้าเนี่ยคู่ต่อสู้แพ้ภัยตัวเองเป็นประจำมวยคู่นี้น่าจะออกอีหลอบเดิมนะ มุมมองของแดงมองว่ามวยคู่นี้ เราอยู่ฝั่งวุฒิกรได้มองว่าวุฒิกรเนี่ย ค่อนข้างพร้อมนะหงแดงมองว่าพร้อม เก็บตัวอยู่ เอฟ เอ Group มองว่าพร้อมกว่าฤทธิเดช ฤทธิเดชนี่ไปเป็นทหารนะ เอฟ ซี เป็นทหารมานี่พร้อมแค่ไหน แต่มุมมองของแดงว่ามวยระดับคู่เอกช่องเจ็ดแล้วต้องพร้อมละไม่พร้อมชกไม่ได้คู่เอกช่องเจ็ดโอ้โหวันนี้ วันนี้ถ้าพูดถึง มุมมองของแดงมองว่าวุฒิกรดูว่าดีกว่า วันนี้วุฒิกรจะเบียดเฉือนชนะฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มเรทนะเรทเปิดมาเสมอฤทธิเดชวันนี้อยู่วุฒิกร เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มือรักมือชอบออกตัวมือรักมาดูไม่รักไม่ชอบ ชอบหนึ่งวันนี้ชอบไปที่ศิลาชัยดาบชานกองปราบ โอ้ชื่อชั้น ดีกว่า ประสบการณ์กระดูกมวยดีกว่า วันนี้ กูรูเกาจิ้งเขามองไปที่ศิลาชัยดาบชานกองปราบ เลดเปิดเสมอศิลาชัยชอบหนึ่งชอบไปที่ศิลาชัย ชอบสองวันนี้ชอบเพชรปางธงสอเดชพันธ์ อาวุธหนักแรงทุกเม็ด ขาแรกขาลุยกระบือดื้อยา เป็นประเภทเดินเบียดเดินชน มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วก็เป็นเพชรบางธงเคยชนะมา วันนี้ชอบสองชอบไปที่เพชรบางธงเพชรบางธงจะเบียดเฉือนชนะ ขุนพลช้างบ้านลาดได้อีกครั้งหนึ่งเลดเปิดขุนพลอาเพชรบางธงต่อสิบเก้าชอบสาม ก็คล้ายๆกับชอบหนึ่งเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนี้มองว่าดีกว่าทุกเรื่อง จะเป็นรองแค่ในเรื่องของอาวุธความหนักแรง แต่วันนี้มองว่ากระดูกมวยเบอร์มวยประสบประสบการณ์มวยกระดูกมวยเนี่ยน่าจะเอาตัวรอดมาได้ วันนี้ชอบสาม แล้วก็ยกให้เป็นชอบหนึ่งในใจโดยเด่นพยัคฆ์ จะชนะไกรทองพียูผ้าใบสนุกส่วนชอบสี่ วันนี้ อยู่ที่วุฒิกรสถานการณ์ นาทีนี้กูรูเกาจิ้งเขามองไปที่ฤทธิเดชมวยซ้ายทางมวยได้เปรียบแต่หงแดงมองว่าวุฒิกรนาทีนี้ต่อยที่ช่องเจ็ด วันนี้หงแดงมองว่า วุฒิกรค่อนข้างที่จะพร้อมกว่าฤทธิเดชนะ ฤทธิเดชนี่ชกกลางคืนประจำวันนั้นชกที่สุราษฎร์ก็ชกกลางคืน ห้าหกสี่ห้าทุ่มแล้ว อากาศได้เปรียบชั่งน้ำหนักเช้า ทำให้ฤทธิเดชดูว่าพร้อม แต่วันนี้มาชกกลางวัน บ่าย สี่โมงนะชกประมาณสี่โมงเย็น สิบหกนาฬิกา มวยคู่นี้ ชอบสี่ชอบไปที่วุฒิกรวันนี้วุฒิกรจะเบียดเฉือนชนะ ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มล้างตาได้เป็นผลสำเร็จ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนอย่าลืมเข้าถูกปังเอาสองข้างวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกัน ขอให้ให้อวยสีขอให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ